ผิวกระชับเด้งเต่งตึงภายใน เจ็ด วัน รู้เรื่อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GIFGay RATHA Channel นะคะ วันนี้เรามีครีมซองตัวดีตัวเด็ดที่มีขายอยู่ในเซเว่นมาแนะนำกัน จะเป็นของพรนะคะ อยู่ในลายของ POND'S AGE MIRACLE มีทั้งหมด สาม ตัว คือ Essence Day Cream แล้วก็ Night Cream
Pond'Age Miracle Ultimate Youth Essence Hyaluronic คูณ สาม ให้ความชุ่มชื่นผิวอย่างล้ำลึก วิตามิน บี สาม ปรับผิวให้กระจ่างใส ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ Peptide Booster ช่วยยกกระชับผิว สาหร่ายสีแดงจากฝรั่งเศส ช่วยในเรื่องของริ้วรอย Bifida Ferment เสริมเกราะป้องกันผิว คอลลาเจน ฟื้นฟูผิวให้อิ่มฟู Pond'AGE Miracle Youthful Glow เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ บวกบวกครีม Pond'AGE Miracle Youthful Glow Night Care มีส่วนผสมหลักคือ ซี ดี Hyaluronic Acid ให้ความชุ่มชื่น พร้อมให้ความอ่อนเยาว์กับผิว คอลลาเจน ฟื้นฟูผิวให้อิ่มฟู วิตามิน บี สาม และพรีไบโอติกคอมเพล็กซ์ ช่วยฟื้นฟูผิวได้หลายด้าน และทำให้ผิวมีสุขภาพดี เรตินอล ซี ซึ่งถ้าเป็นทางฝั่งของ Night Care เขาจะให้มามากถึง สิบห้า เท่า ส่วนฝั่งของ Day Cream นั้นก็จะมีค่ากันแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ บวกบวก ทานวด Essence ให้ซึมเข้าสู่ผิวก่อน แล้วก็ตามด้วย Night Care ในตอนกลางคืน ส่วนช่วงเช้าก็ให้ทา Essence ก่อน แล้วก็ตามด้วยกันแดดครีม เอส พี เอฟ สิบแปด พี เอ บวกบวก
ทางพรเขาเคลมเอาไว้แรงๆว่าจะคืนความกระชับเด้งเต่งตึงและดูอ่อนเยาว์ขึ้นภายใน เจ็ด วัน ซึ่งเก๋ใช้มาครบ เจ็ด วันแล้วต้องบอกว่าเป็นดังคำที่พรเขาเคลมไว้จริงๆค่ะ ผิวของเก๋มีความแน่นกระชับ รูขุมขนดูเล็กลง ผิวหน้ามีความละเอียดและสดใสขึ้น ดูอ่อนเยาว์ขึ้นจริงๆค่ะ อยากจะบอกว่าชอบมาก ชอบมากๆ คุ้มค่าคุ้มราคา มีผลให้เห็น แนะนำเลยสำหรับผู้มีอายุตั้งแต่ สามสิบ ปีขึ้นไป หรือผู้มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย มีริ้วรอย ผิวไม่กระชับ เชียร์มากๆก็จะเป็นตัว Night Care แล้วก็ตัว Essence นะคะ สองตัวนี้ใช้คู่กันในตอนกลางคืน ตื่นเช้ามาเนี่ยคือรู้เรื่อง
ใครใช้แล้วได้ผลเป็นยังไง ชอบเหมือนกันหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ